คราฟตัน อินเตอร์คอร์ปอเรชั่นทุ่มงบ 300 ล้านบาทจัดงานแข่งขัน PUBG ชิงแชมป์โลก PUBG Global Championship 2023 หรือ PGC 2023 ในธีมพิเศษ Survive to Victory ท้าทาย 32 ทีมช่วงชิงความยิ่งใหญ่กับกฎการแข่งขันสุดโหด ชิงเงินรางวัลกว่า 70 ล้านบาท เปิดเข้าชมฟรี ร่วมลุ้นไปกับ 3 ตัวแทนทีมชาติไทย ธีรทร 5 Day Trade Gaming Purple Moose eSport ทำผลงานส่งท้ายปีพร้อมร่วมกิจกรรม ลุ้นไอเทมของรางวัลมากมายภายในงาน 18 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคมนี้ณเซ็นทรัลลาดพร้าว และร่วมชมการแข่งขัน PGC 2023 ห้ามพลาดความมันทุกแมตช์พร้อมกันในทุกช่องทาง Official YouTube PUBG_TH ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเรากันอยู่ที่กันที่งานPUBG Global Championship 2023 ที่ประเทศไทยนะครับก็บริษัทคราฟตันนะครับก็เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้พัฒนาและให้บริการเกม PUBG PC นะครับที่เป็นการจัดงานทัวร์นาเมนต์ในวันนี้นะครับวันนี้สำหรับในงาน PGC 2023 เนี่ยเป็นรายการสุดท้ายของปีแล้วนะครับที่เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับเพื่อที่จะหาว่าทีม e-sport ทีมไหนนะครับที่จะเป็นทีมที่เก่งที่สุดเป็นแชมป์โลกของเกม PUBG PC ครับนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆ เรามีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 32 ทีมนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นะเป็นการแข่งขันในวันแรกนะครับในวันแรกเนี่ยก็จะมีเข้าร่วมทั้งหมด 16 ทีมในกลุ่ม A นะครับในกลุ่ม A วันนี้เนี่ยก็จะมีทีมตัวแทนจากประเทศไทย 2 ทีมนะครับก็คือทีม d a t e d Gaming และ t r o n 5 ครับผมต้องบอกว่า ก็ทีมงานก็ทำกันอย่างเต็มที่ครับแล้วก็วันนี้เราก็เชื่อว่าเราน่าจะมีความพร้อมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะที่เราอยู่กันตอนนี้แฟนๆก็มารอกันเรียกว่าหนาแน่นแล้วนะครับสำหรับเราก็ถือว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีตามที่เราคาดหมายนะครับแล้วก็หวังว่าตลอดการจัดการแข่งขันทั้ง 13 วันนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ มอบความสนุกและความสุขให้กับแฟนๆ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจัดการไปได้อย่างราบรื่นครับใช่ครับสำหรับเงินรางวัลรายการนี้นะครับprize pool ก็คือตั้งต้นที่ 70 ล้านบาทนะครับเพียงแต่ว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราจะมี สิ่งที่เรียกว่าเป็นระบบ crowdfunding นะครับเรามีการขายไอเทมที่เกี่ยวกับ e-sport รายการนี้ในเกมนะครับซึ่งแปลว่าผู้ที่เล่นเกมหรือผู้ชมที่ซื้อไอเทมชิ้นนี้เนี่ยนะครับ รายได้รวมทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการขายไอเทมนั้นมาสมทบอีกนะครับแปลว่าจาก 70 ล้านเนี่ยสามารถขึ้นไปเป็น100 ล้านหรือ 150 ล้านได้เลย อันนี้ก็อยู่ที่แฟนๆที่ช่วยสนับสนุนด้วยครับ ครับผมเราเชื่อว่าเกม PUBG eSport นะครับมีความสนุกตื่นเต้นที่คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเราทำงานร่วมกับผู้จัดบริษัท VSPO นะครับที่เป็นบริษัทที่จัด eSport Global Event นะครับจากประเทศจีนที่มีเทคโนโลยีอุปกรณ์ และก็ความเชี่ยวชาญมากนะครับฉะนั้นในส่วนของหน้างานออฟไลน์นะครับเราก็เตรียมในเรื่องของแสงสีเสียงไว้เต็มที่ในขณะที่ออนไลน์เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นของ AR Graphic เนี่ยทำให้เวลาดูแล้วมันเกิดอรรถรสมากขึ้นนะครับอย่างที่พี่ๆเห็นก็คือจอไม่ว่าจะเป็นภาพนักแข่งหรือทีมนะครับเวลาที่มีใครชนะหรือต้องออกจากเกมมันก็จะมีกราฟิกทำให้ชมแล้วเข้าใจได้ง่ายครับ จริงๆต้องบอกว่าเราเป็นผู้ให้บริการเกมในแบบระดับ global อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราก็มีการใส่ใจในทุกภูมิภาคอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเรามีแฟนๆที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับทำให้ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะมาเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าแฟนๆจะให้การตอบรับเราดีนะครับฉะนั้นเราก็อยากที่จะแวะเวียนมาจัดให้ได้บ่อยที่สุดนะครับปีนี้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับปีที่แล้วเราจัดงาน PNC ไปนะครับแต่วันนี้จะเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่กว่าในระดับที่เป็นแชมป์โลกของเกมนะครับ
การจัดงาน
แน่นอนครับตอนนี้ e-sport ในประเทศไทยจริงๆเราก็ถูกนับกันว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งแล้วนะครับ ในเรื่องของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราเชื่อว่าการที่เราเอาทัวร์นาเมนต์มาจัดที่ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนประเทศไทยอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องของการจ้างงานนะครับ ทีมที่เกี่ยวข้องที่ทาง local เราต้องการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีม Marketing เรื่องของ Production หรือการจัด Event Operation ก็ดีนะครับแล้วก็แน่นอนในเรื่องของ e-sport เนี่ยมันมีเรื่องของอุปกรณ์ gaming ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็มีผู้สนับสนุนในเรื่องของแบรนด์ gaming เข้ามาไม่ว่าจะเป็น MSI หรือโลกานะครับ ในภาพพวกนี้นะครับ เขาก็จะสามารถที่จะ ขายสินค้าเขาได้มากขึ้นนะครับในขณะที่ต้องบอกว่าโลกาเนี่ยเป็นแบรนด์อุปกรณ์ gaming ของคนไทยนะครับที่ได้เข้ามาสนับสนุนกับเราในระดับ ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกแบบนี้ฉะนั้นมันก็จะเป็นการต่อยอดแบรนด์ของเขานะครับในการที่จะขยายจากแค่ตลาดในไทยเนี่ยไปสู่ตลาดต่างประเทศได้มากขึ้นโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็เรียนเชิญครับสำหรับแฟนๆ PUBG นะครับแล้วก็แฟนๆ e-sport หรือแม้กระทั่งผู้สนใจนะครับผู้ปกครองก็ดีนะครับ เราพยายามที่จะทำให้ e-sport มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับอยากที่จะ เชิญชวนนะครับให้มารับชมกันนะครับเพราะว่ารายการแข่งขันที่ใหญ่ระดับโลกนะครับแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ BCC Hall ชั้น 5 นะครับเราแข่งตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับเราก็มีช่องทางรับชมออนไลน์นะครับบน Facebook YouTube TikTok และ Twitch ของช่อง PUBG Thailand Official นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ